มาที่เรื่องของฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมีเกมสำคัญสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงนะครับรุ่นอายุไม่เกิน
ค่ะ
17 ปีทีมชาติไทยเนี่ยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่ 2 เจอกับเนปาลนะครับหลังจากเกมแรกเนี่ย ยิงมาท่วมท้นชนะเติร์กเมนิสถานมา 17-0 ใช่ไหม
ค่ะก็ไม่ต้องเล่นแล้วแหละเกมนี้เอาประตูจากนัดที่แล้วมาแบ่งนะคะ
เนาะ โอ้โหแล้วก็เนปาลเจอกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยเสมอ
ค่ะ
0-0
ค่ะ คือถ้าใครจำได้นะคะตอนนั้นผู้รักษาประตูของเติร์กเมนิสถาน อุเนล่าเนี่ยนะคะที่ร้องไห้ตอนโดนสาวไทยถล่มยิงไปเนี่ยนะคะแต่ว่าพอเจอกับเนปาลเนี่ยเธอเซฟกระจายเลยนะคะแล้วเธอก็คว้ารางวัล
เซฟนะ
Man of the Match ทุกคนในสนามปรบมือให้เธอนะคะกลับมามีรอยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนปาลจะเจอกับสาวไทยนะคะก็ถ้าดูจากฟอร์มที่ไทยเจอกับเติร์กเมนิสถานแล้วดูจากฟอร์มที่เนปาลเจอกับเติร์กที่เสมอกันมา0-0วันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเชื่อว่าสาวไทยน่าจะยิงเยอะอีกเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ คือสถานการณ์ในกลุ่มตอนนี้เนี่ยเติร์กเมนิสถานแข่งครบแล้ว2นัดนะครับมี1แต้มอันนี้ตกรอบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ลุ้นกันระหว่างไทยกับเนปาลนะครับแต่ว่าไทยตอนนี้สถานการณ์ก็ได้เปรียบ
ค่ะ
เพราะว่านัดแรกเก็บชัยชนะได้ส่วนเนปาลเนี่ยเสมอมานะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้
แค่เสมอ
เสมอก็เข้ารอบแล้วแต่เชื่อว่าน่าจะยิงแล้วน่าจะยิงเยอะด้วยหลายคนมองอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเติร์กเมนิสถานนะแต่เดี๋ยวต้องมาดูเพราะว่าดูจากความกระหายในการกระซวกประตูของทีมสาวไทยชุดนี้แล้วคือถ้าลูกแรกมาเร็วเนี่ยน่าจะมาอีกเยอะๆเหมือนกันนะคะเป็นทีมที่ต้องบอกว่าน่าเชียร์มากๆนะคะเพราะว่า ทำทีมกันดีแล้วก็มีความกระหายในชัยชนะด้วยนะคะก็คือเป้าหมายเนี่ยก็คว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนให้ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอไปเล่นรอบสุดท้ายได้เนี่ยเขาก็จะคัดเอา1ใน4ของเอเชียเนี่ยไปแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไปเป้าหมายเราระยะยาวนะคะก็คือการไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับก็รอบคัดเลือกเนี่ยเอา แชมป์กลุ่มนะครับ
ค่ะ
8ชาติผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะ
ค่ะ
ครับเราก็มีโอกาสสูงแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ